ยิ้ม
จะยิ้มก็ยิ้ม
ไม่ได้กลัว
ฮะ
ผมได้ยิ้มกลัว
ถ้าหนูกลัวหนูก็อย่าปล่อยไว้เยอะ อ่ะ เดี๋ยวหนูถ่ายรูปนี้อีกทีนึง
ใช่
โอเค
ชัดมาก
อือหือ พี่ว่ามันไม่ใหญ่หรอก เดี๋ยวนะลูก
มันมีเล็บจิ้มอยู่ไหมพี่ไม่มี
มีค่ะ
ต้องเอาเล็บอ๋อ
พอเล็บออกแล้วหนูก็ไปกินยา แล้วติ่งหนูก็จะยุบ
ได้ครับ
แล้วติ่งหนูนี่กี่เดือนแล้วเนี่ย
นานแล้วอะครับ
ของผมมีติดเป็นไหมไม่เป็นหรอก
ของน้องไม่มี การทำแผลสำคัญนะคะ ถ้าเราทำแผลผิดอะค่ะ การติดพลาสเตอร์ยาติดได้แค่แบบแป๊บเดียวแล้วเอาออก แต่ถ้าหนูติดตลอดหนูก็จะเป็นเนื้อปูดอย่างนี้นะคะ อันนี้หยดยาชาแล้วนะ หนูนิดนึงนะคะลูก ถ้าหนูกลัวหนูไม่ต้องมอง
จะกินเข้าไปเลย
ดู
ไหวไหม
ถ้าเจ็บอะไรก็บอกนะ
เก่งมาก
อืม มีแรงเลย
ลวกเสร็จแล้วดู อ้าว ไปไหนแล้ววะ ฮะ
ล่วงไปแล้ว
ล่วงไปแล้ว
นั่นแหละ
อ๋อ
อ๋อไม่เป็นไร อ่ะ นี่ดูนะ ชิ้นลูกดู ก็ใหญ่อยู่นะลูก มันถึงทำให้เนื้อหนูปูดอย่างนั้นเลยเนาะ อ่ะ หนูปิดคลิปให้ ป้าหน่อย